5 ธันวาคม นายกมลเชียงวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้เป็นประธานนำข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัด และประชาชนชาวจังหวัดพะเยาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ 89 รูป จากนั้นได้ประกอบพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สด และถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและเย็นวันเดียวกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้เป็นประธานนำข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดพะเยา ประกอบพิธีจุดเทียนเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 63 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา เพื่อสดุดีเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ 3 ธันวาคม นายกมลเชียงวงได้มอบหมายให้นายพินิจแก้วจิตคงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีมหามงคลรวมศาสนา 3 ธันวาคม 63 รวมใจพักน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พ่อแห่งแผ่นดินที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา ในพิธีได้มีการประกอบพิธีทางศาสนา 3 ศาสนาประกอบด้วย ศาสนาพุทธ อิสลาม และศาสนาคริสต์ โดยมีข้าราชการและผู้แทน3ศาสนาร่วมในพิธี 21 ธันวาคม พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี เดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดพะเยา ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 ค่ายพญางำเมือง อำเภอเมืองพะเยา วัดศรีโคมคำ พระอารามหลวง ตำบลเวียง และเดินทางกลับมายังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 ค่ายพญางำเมือง รับฟังบรรยายสรุปโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เยี่ยมชมนิทรรศการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โดยนายกมลเชียงวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มอบหมายให้นายจุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมต้อนรับพร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 34 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 ค่ายพญางำเมือง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมต้อนรับ 5 ธันวาคม พลเรือเอกพิเชษฐ์ ตานาเศรษฐ์หัวหน้าคณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคสำหรับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณพร้อมคณะ ซึ่งกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในเขตตรวจราชการที่ 16 ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคม 63 เพื่อตรวจสภาพความเหมาะสมและความพร้อมโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2564 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี โดยมีนายเทวาปัญญาบุญปลัดจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนายอำเภอเมืองพะเยาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยประชาชนให้การต้อนรับและรายงานความคืบหน้าโครงการ และ 7 ธันวาคมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีได้เดินทางมาที่จังหวัดพะเยาที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ใจได้เป็นประธานสักขีพยานในการมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนในลักษณะแปลงรวมโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ปืมและป่าแม่พุงอำเภอแม่ใจและมอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชน10ป่าเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่พร้อมติดตามความคืบหน้าการสร้างฝายพับได้การก่อสร้างอาคารบังคับน้ำและการขุดลอกรอบหนองเล็งทรายรวมถึงได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมกวานพะเยาเพื่อติดตามการพัฒนากวานพะเยาการเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำการบูรณะวัดติโลกอารามให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตจากนั้นรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางไปยังห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดพะเยาเพื่อประชุมติดตามการพัฒนากวานพะเยาอย่างยั่งยืนโดยมีนายกมลเชียงวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมและรายงานผลการดำเนินการพัฒนากวานพะเยาต่อรองนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี